เขาเริ่มมีอาการแปลกๆที่ บอกว่า เธอฉันไม่รู้สึกเหมือนเดิมนะไม่รู้เป็นอะไรมันเครียดอยากเคลียร์หลายๆอย่างเคลียร์เรื่องหลายๆอย่างในใจของฉันถามว่าเป็นอะไรทำไมไม่เล่ามีอะไรหรือเปล่าปกติเราคุยกันเราต้องเล่าเรื่องนะ อันเนี้ยพอเราจับแขนจับอะไรก็สะบัดก็ฉันเครียดฉันอยากอยู่คนเดียว
อ๋อจับแขนปุ๊บสะบัดออกเลย
ครับ อยากลองเว้นระยะห่างแยกกันเติบโตไหมเผื่ออะไรมันจะดีขึ้น ผมว่าเอ้าทำไมแปลกๆแล้วทีนี้ผมก็เริ่มฉันผิดอะไรบอกฉันหน่อยบอกฉันได้นะ ฉันผิดอะไรนู่น1 2 3 4เขาก็พูดมาหมดเลยทุกเรื่องที่ผมเคย นู่นนี่นั่นเล็กๆน้อยๆบอกว่าผมไม่ดีนู่นนั่น2 3 4แล้วคราวเนี้ย มันก็เริ่มแปลกๆว่าเอ๊ะทำไมง้อตั้งนานอ่ะไม่คืนดีสักที ไม่คืนดีสักทีแล้วทีนี้ผมก็เลยเริ่มสงสัย วันที่เขาหายไปทั้งคืน
อืม
หายไปทั้งคืนเลยแล้วทีเนี้ยติดต่อไม่ได้ข้ามวันข้ามคืน มันก็เลยประเด็นที่พอกลับมา
อืม
เริ่ม
อืม
ตามร่างกายทำไมเธอมีรอยจุดจ้ำเป็นอะไรหรือเปล่า
อันนี้คือถามเขาเพราะคุณเห็นร่องรอย
ใช่ครับ ครับ
หลังจากที่เขาแบบสะบัดมือออกนู่นนี่นั่นถูกไหม
ครับ